มาก่อนอื่นเราสี่คนแนะนำตัวก่อนเลยครับมา เริ่มมาเริ่มก่อนเลย
อ่า สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง GELBOYS สถานะกั๊กใจ
สถานะกั๊กใจ
ครับสวัสดีครับ new_chayapak ครับผม
สวัสดีครับพีเจมหิดลครับ
สวัสดีครับเลออนครับ
สวัสดีครับไปมรภูมิครับ
นี่วันนี้นี่เป็นอีเวนต์แรกๆเลยเนาะ
ครับ
สี่คนใช่ไหมอีเวนต์แรกเลยปะ
เรียกว่าเป็นงานแรกที่เจอผู้คนใช่ครับ
เออไง
ครับตื่นเต้นฮะตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนเดินก็ยังแบบว่ามีสั่นๆอยู่บ้างแต่ว่าโอเค
หลังเวทียังถามกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยสรุปยังไงเดินซ้ายขวาเลย
แต่เราแบบอ่ะเราลุกในแบบเรามาแล้วนะวันนี้
ไอ้นะครับ
ลุกในแบบมาละ
อ๋อเหรอครับ
เรามาแล้วเรามาแล้วมาจะลงมาเลย
<laughs> ก็ฮึบอยู่ครับตอนลงก็3 2 1ไปทุกคนแล้วก็
เอาวันนี้ไหนเรามาในลุคไหนกันบ้างเรา present ตัวเองสักหน่อย
ครับ
ของผมมาในธีมแบบเหมือนแจ็คเก็ตอะครับเป็น feel เหมือนทหารอากาศ เป็นแบบ streetwear
อืมของผมเป็นแบรนด์ Smiley House นะครับทั้งตัวเลยก็อยู่ในลุค หุ้นส่วนของธุรกิจทั้ง 3 คน
ครับของผมก็มาจาก Leisure Project ครับทั้งตัวเลยเป็น ธีมกะลาสีครับผม
โอ้ผมเป็นAbsolute สยามครับ X Greyhound ครับก็จะเป็นเสื้อกราวหน่อยเป็นแบบแฟชั่น ใช่ครับ
เพราะแบบเราสายแฟชั่นอยู่แล้วด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ได้ครับ
ใช่ฮะ
แล้วถ้างั้นก็ฝากอ่ะแฟนๆหน่อยว่างานนี้ยังมีอีกหลายวันเดี๋ยวแบบชวนแฟนๆแบบ ชวนแฟนๆมางานนี้ได้อีกเพราะว่าเดี๋ยวก็เราจะมีมาอีกหลายวันด้วยเนาะ
เอาตรงนั้น พรุ่งนี้ครับมาพรุ่งนี้
ยังไงครับ
ครับก็ฝากแฟนๆนะครับก็จริงๆงานนี้เนี่ยก็มีหลายวันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีเดี๋ยวผมมาด้วยอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากเจอกันก็มาเจอกันได้ที่สยามเซ็นเตอร์ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
มาเจอกันเยอะนะครับ
ขอบคุณครับ
พูดถึงซีรีส์เราหน่อยตอนนี้แบบEP
ครับ
เท่าไหร่กันแล้ว EP นี้
เพิ่งจบ EP 4 ไปฮะ
4ไป
เป็นยังไงบ้างครับกระแสตอบรับ
อ่ะ EP เขา
เราได้อ่าน
EP เขา
จริงๆเช็ค feedback กันตลอดครับผมก็เหมือนกระแสดีขึ้นทุกตอนเลยครับผมก็ EP 5กำลังจะมาเสาร์นี้แล้วครับฝากด้วยครับ
ครับ
ไปดูในโซเชียลอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบแฟนๆพูดถึงเยอะมาก
คือผมพูดอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่าผมโดนเยอะ
เราโดนมาเยอะเนาะ
ผมโดนเยอะเลยผมโดนทุก EP เลยก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่หมายถึงว่าได้แสดงความคิดเห็นกันอะไรเงี้ยก็เข้าไปอ่านแล้วก็โอเคได้รู้ว่าทุกคนมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างก็ขอบคุณมากๆครับ
ทางนี้เราก็เนาะทางนี้เขาก็น้ำตามาแบบเต็มตัวเหมือนกันเนาะ
แต่จริงๆอยากให้ติดตามถึง EP ที่ 7 เลยครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ผมมั่นใจว่า EP 5 นี่ทวิตเฮ้ย X แตกแน่นอนครับผม
ผมไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเหมือนกัน
มีคน react มาแล้ว EP 5
ไม่อะไรเลยเนาะ
ผมควรอยู่นิ่งๆที่สุดแล้วในตอนนี้
เอกแตกแน่นอน
ใช่ครับจะปลอดภัยที่สุด
เพราะเราโดนเราเอ็กแตกไปแล้วเนาะของเรา
ใช่ครับ
เพราะเอาจริงๆแล้วเราสี่คนน่ะจากซีรีส์เรื่องนี้ทำให้แบบกระแสแบบทำเล็บเจลมาเหมือนกันเนาะ
ครับ
ทุกคนแบบพูดถึงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ฮะ คือจริงๆอ่ะหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คิดนะว่าแบบคนจะไปทำเล็บตามเยอะขนาดนี้หรือว่าเป็นแบบทำผมตามอะไรเงี้ยพอเหมือนทุกคนทำตามก็รู้สึกว่าเออได้ผลตอบรับที่ดีแล้วก็มันก็หายเหนื่อยอ่ะพี่เหมือนแบบมีคนตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ตอนแรกผมแอบมีความหวังตอนเล่นว่าเออเราทำเล็บกันแบบทุกซีนเลยอะไรเงี้ยอยากให้แบบซีรีส์ on แล้วคนจะมาทำเล็บตามอะไรเงี้ยเราน่าจะเห็นเรามีความสุขสุดท้ายคือ
แล้วเป็นไงครับพอเราได้เห็นว่าแบบ
ก็ช่วงนี้เวลาคือเราก็เช็ค feedback เช็ค TikTok ตลอดก็มีคนไปทำเล็บตามกันเยอะอะไรเงี้ยเราเห็นเราก็แบบรู้สึกว่าเออเรามีความสุข
คนเต็มเพราะคนไปทำตามมันเยอะ
ใช่
จริงๆเหมือนคุยกันตอนแรกด้วยนะพี่ว่าแม่น่าซื้อหุ้นไว้ก่อน
เออน่าจะเปิดร้านน่าจะเปิดร้านอะไรเงี้ย
น่าซื้อหุ้นไว้ เอออยาก
ป่านนี้รวยแล้วอะ
ป่านนี้รวยแล้ว
มองกันไกลเนาะ
ใจมองกันไกลอะ
เรามีไลน์แนะนำมาว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยแปลว่าแบบมาละ
จริงๆเป็นลายในเรื่องเลย
จริงๆ
ลายในเรื่องแต่ละคนมี character ที่ชัด
เออเจล
นั่นคือรสชาติของชีวิตครับเราใช้ชีวิตให้ยากหน่อยเพื่อจะสนุกกับชีวิตให้มากขึ้น
นั่นคือ เออแล้วของเราเรามีซิงเกิลด้วยซีรีส์เรื่องนี้
ซิงเกิลเพิ่งปล่อยนะครับผมชื่อเพลงว่าไอ้บ้านะครับผม
พนมมือ
เป็น เพลงจากซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจ EP ที่ 4 นะครับตอนของบ้าบินแล้วก็จะมีอีก 2 เพลงชื่อเพลงอะไรครับผม
ผมก็เลย
คุณก่อนเลยครับ
ครับวันนี้ปีหน้านะครับ 9 PM นะครับของไปครับฝากด้วยครับ
ครับแล้วก็เพลงของผมนะครับ new_chayapak นะครับชื่อเพลงว่าเลิกกักแล้วรักก่อนนะครับก็มีทั้ง2เวอร์ชันนะครับใครชอบเวอร์ชันไหนฟังเวอร์ชันนั้นขอบคุณครับ
ด้วยครับ
คือจริงๆ อยากพูดด้วยแต่ว่ายังไม่มาคือ EP 5 นะครับ เดี๋ยวซิงเกิล
เดี๋ยวรอก่อนมาแน่เนาะ
อาจจะมีอีกซิงเกิลหนึ่งโผล่มาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจก็ฝากด้วยนะครับ EP 5
แต่ตอนนี้แบบ challenge เนาะเลิกกักเนี่ย
ครับ
เต็ม feed TikTok
คิ้วยกกันหมดแล้วตอนนี้
คือ
ทุกคนคิ้วมันแบบโอ้โหยังไงเขา
นอกจากคิ้วทุกคนยกตอนนี้คิ้วผมเริ่มจะยกไม่ขึ้นแล้ว
ใช่
ตอนนี้
ไหนๆก็แบบไหนๆแล้วขอดูของเออขอดู
โชว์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 
อ๋อ
มองกล้องเลยครับลูก
เอ้ย เดี๋ยวนะครับเรามาด้วยกันเราต้องเต้นด้วยกันนะ
อ่า
โอเค
มา
เออมา
เนี่ยเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเปิดตัวเดย์เดย์เดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง
ก็
อันนี้มีคิววะ
เลิกกักแล้วรักก่อนครับฉันมาเปิดใจยังทันทันนิดลองไหม แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจจบ
โอเค
ตบมือด้วย
ไม่ติดติด ก็ฝากเนาะฝากแบบ ผมพวกเราเด็กใหม่ฝากให้แฟนๆติดตามเราต่อได้เลย
ครับ
ก็จริงๆฝากแฟนๆนะครับ เพราะว่าพวกเราสี่คนก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่มาก แล้วก็ จริง ๆ วันศุกร์นี้เรามีรวมพลกัน
อ่า
เป็นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็จะมีเหมือนโชว์ดนตรีสดจากเพลงจากพวกเราในซีรีส์ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ
อ่า มาที่ไหนยังไงกี่โมงแจ้งได้เลย
ลานกลางสยามเริ่มทุ่มครึ่งเนาะ
ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
เริ่มประมาณเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งครับสามารถเจอพวกเราได้เลยทั้ง4คนครับผม
ครับ
เล่นกับแบรนด์ของน้องๆครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยว insert นะลูกมองกล้องโบกไม้โบกมือได้เป็นวิดีโอ ตรงกลางครับมา
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ติดมาครับ
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรมา
พักเล็บมาพักเล็บวันนี้พักเล็บเล็บบางแล้ว พักเล็บหน้าเล็บมันถึงหมดแล้วเนาะ